สวัสดีค่ะพบกับจิ๊บ Lemonademag.com นะคะ วันนี้จะพาคุณสาวๆมาที่ตลาดค่ะ เพื่อที่จะมาซื้อของเอาไปมาร์กหน้ากันนะคะ มีเครื่องต้มยำไหมคะ
ทำต้มยำอะไรจ๊ะ
เอาไปมาร์กหน้าค่ะ
ไม่มีค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ของกันมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปลองทำกันดูดีกว่าว่า มีวิธีการทำยังไงบ้าง แล้วก็มีของอะไรบ้างจะมาบอกอีกทีนะคะ ไปค่ะ หลังจากที่เราไปซื้อของกันมาแล้วนะคะที่ตลาด ทีนี้จะมาแนะนำนะคะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรและมีสรรพคุณอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือมะขามเปียกค่ะ ที่ถอดเม็ดออกหมดแล้วนะคะ 2ก็คือน้ำผึ้งค่ะและที่3คือขมิ้นชันผง จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นขมิ้นชันที่เป็นผงเพียวๆเลยก็ได้อาจจะเป็น ผงขัดหน้าที่ทำด้วยขมิ้นอะไรเงี้ยของสุภาพรของอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ เอามาผสมเพิ่มเติม และอันสุดท้ายก็คือนมสดรสจืดนะคะ มี4อย่างเท่านั้นเองของที่ซื้อแล้วรวมทั้งหมดราคาไม่ถึง100 บาทเลยค่ะ เรามาลองผสมกันเลยนะคะ ก็ตักเข้ามาแต่ละส่วนนะคะ พอประมาณก่อน จริงๆตักเอาไว้เนี่ยแล้วถ้าเหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เก็บเอาไว้ได้นะคะ เก็บเอาไว้ในกระปุกอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป นิดนึงนะคะ ประมาณช้อนชาหนึ่ง แล้วก็ใส่นมสดลงไปนะคะ คนคนคนให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเราก็ค่อยเติมนมหรือเติมมะขามเข้าไปก็ได้ คือค่อนข้างให้มันจะข้นๆนิดนึง เห็นไหม อย่าตกใจนะคะที่เห็นหน้าสดของเจี๊ยบนะคะ เพราะว่าทุกอย่างคือสดหน้าก็ต้องสดด้วย คิ้วไม่อยู่นะคะ คิ้วไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็มา ตอนนี้เรามาเริ่มมาร์กกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะ เตรียมครีมมาร์กของเราเอาไว้ แล้วก็เริ่มพอกเลย ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ เราทำอยู่บ้านไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ ค่ะ แล้วก็จ้วงไปเลยนะคะ เกลี่ยเลยทีนี้ เว้นรอบดวงตาไว้นะคะ เว้นรอบดวงตาแล้วก็รอบปากไว้ ตอนนี้นะคะ เรารอเวลาพอกหน้าอยู่ 5-10 นาทีทิ้งเอาไว้นะคะ แต่ว่าเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ เราเป็นสาวเลมอนเนดอย่างว่าเราต้องไม่อยู่นิ่ง เราต้อง active ค่ะ เราไปทำความสะอาดบ้านกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จนะคะ ที่เห็นเลยคือเรื่องของความนุ่มแล้วก็ความเนียนมันจะเนียนมากขึ้น เพราะว่าในส่วนของขมิ้นชันเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนแบบขุยๆนิดนึงนะคะ เนื้อมันจะสักๆแล้วก็ค่อยๆถูเบาๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป มะขามนี้นะคะจะมี AHA ของกรดผลไม้ช่วยให้ใบหน้ากระจ่างใสนะคะ และน้ำผึ้งจะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นเหมือนกับนมเลยค่ะ นมก็ช่วยให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่นนะคะ มาร์คแค่ทีละครั้งนะคะ จะทำให้ผิวหน้าของคุณสาวๆเนี่ยดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้หวังว่าคงจะได้สาระน่ารู้กันไปมากมายนะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรนั้นติดตามได้ใน Lemonademag.com สำหรับวันนี้เจี๊ยบไปก่อนนะคะ ด้วยหนังหน้าสดอันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ